ขออภัยทุกๆท่านด้วยที่วันนี้ขึ้นศาลา สายไปนิดนึง วันนี้ให้ข้อคิด กับคุณโยมทุกๆท่านว่า ทะเลาะกับใคร สู้รบกับใครก็ไม่ สู้สู้รบกับตัวเองทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับคนอื่นมีแต่แพ้กับแพ้ ทะเลาะกับคนอื่นมีแต่แพ้กับแพ้ก็คือว่า เราฉันเราสู้เขาไม่ได้ ถูกประทุษร้ายขึ้นมาก็คือเราแพ้ เราสู้ได้เราประทุษร้ายเขาได้ เราก็แพ้ แพ้เพราะว่าเราทำไปตามโทสะ ทำตามความโลภความโกรธความหลงของเรา และเมื่อเกิดการทะเลาะกันขึ้นมาแล้ว กับบุคคลที่สองแล้ว ไม่ว่าเราจะคิดจะพูดจะทำอะไร ที่หวังจะให้เขาย่อยยับไป ก็ชื่อว่าเราแพ้แล้ว ฉันเคยพูดไว้ว่าการที่เราคิดว่าตัวเราเป็นคนดีแล้ว แล้วเรายังมีความประสงค์จะให้คนอื่น เขาย่อยยับไปนะ อันนั้นเป็นความคิดของคนที่เป็นคนดีเหรอนะ หรือว่า ความคิด ที่เราอยากจะให้คนอื่น ย่อยยับไปนะความคิดนั้นนะมันเป็นความคิดที่ดียังไง ความคิดที่ประกอบด้วยกิเลสโทสะอย่างนั้นมันไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีเลย คิดอย่างนั้นก็มีแต่แพ้ ถึงแม้เราจะไปชนะค้าคาน ต่อยตีอะไรเขาได้ จนเขาย่อยยับไป แต่เราก็แพ้ แพ้ในทางจิตใจ ทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับกิเลสตัวเอง ทะเลาะกับตัวเราเอง ยังพอจะมีโอกาสชนะได้บ้าง ไอ้คำว่ายังพอจะมีโอกาสชนะได้บ้างก็หมายความว่ามันก็ยังมีแพ้มีชนะ ทะเลาะกับตัวเองกิเลสตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีในตัวเราเราลองพิจารณา ความขี้เกียจขี้คร้าน ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ความหลงไปในกิเลส โลภะโทสะโมหะ เราทะเลาะ คือเรามองเห็นกิเลสตัวเอง เราก็พยายามจะทำให้มันลดน้อยไปหรือทำให้มันหายไป ยังมีโอกาสชนะได้บ้าง โอกาสแพ้มันก็มีนะ อยากจะขยันหมั่นเพียร อ้าว ก็เผลอไผลไป ขี้เกียจขี้คร้านอีกแล้ว ก็แพ้กิเลสตัวเอง แต่ก็ยังมีโอกาสชนะได้บ้าง ถ้าโอกาสชนะกิเลสโดยถาวรแล้วก็เรียกว่าเป็นพระอริยะ ดังนั้นคนเราส่วนใหญ่ เมื่อเกิดเหตุการณ์พอใจไม่พอใจอะไร เรามักจะพุ่งไปที่คนอื่น คนอื่นทำให้เราเดือดร้อน เขาทำให้เราเดือดร้อน แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้โทษตัวเรา เขาทำให้เราเดือดร้อน เขาต้องพูดว่าเขาทำเหตุอัน สมควรที่จะทำให้เราเดือดร้อน แต่ เราสามารถพิจารณาได้ว่าเราจะเดือดร้อนหรือเราจะไม่เดือดร้อน เขานินทาว่าร้ายเราอย่างเงี้ย เขาทำเหตุอัน อันเราเหมาะ โดยปกติวิสัยทั่วไปที่จะเดือดร้อน แต่เราก็จะเลือกได้ว่าเราจะเดือดร้อนหรือเราจะไม่เดือดร้อนไปตาม การคิดการพูดการทำของคนอื่นเขา การนินทาว่าร้ายการใส่ร้ายป้ายสีนะ แต่ถ้าเราไป เก็บมานะก็ทำให้ตัวเรานะ เดือดร้อนเองนะ เหมือนคนส่งไฟแช็กมาให้เราอย่างเงี้ยนะส่งไม้ขีดมาให้เรา เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหยิบขึ้นมา แล้วก็มาจุด ก็ได้นะ เขา เอาไม้ขีดมาเอาไฟแช็กมา ก็ให้เขาถือต่อไปก็ได้ เราไปหยิบไม้ขีดมาไปหยิบไฟแช็กมาเราจุด เราก็เดือดร้อนเราก็ร้อนเอง ฉันใดก็ฉันนั้น บางครั้งคนเรา ส่งจิตออกไปเหมือนครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าจิตที่ส่งออกนอกนั่นแหละ ส่งจิตออกไป ก็ดูเหมือนว่าคนนั้นคนนี้ทำให้ไม่ถูกใจเรา ก็เลยไปทะเลาะกับเขา แต่คนเราลืมบริหารจัดการกิเลสของตัวเอง ความพอใจความไม่พอใจอะไรของใจเราเองเรากำหนดให้มันดับเสีย ความพอใจความไม่พอใจของเรากำหนดให้มันดับเสีย หรือแม้แต่หูที่มันไปกระทบกับ เสียงที่ได้ยินว่าเขาดินทาว่าร้ายหรือว่าคนมาบอกว่า เขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่ กำหนดดับเสีย ในการได้ยินหรือในความปรุงแต่ง ที่เราไม่พอใจ ก็เท่ากับว่า ไม่มีใครต้องเดือดร้อน ไฟแช็กไม้ขีดอะไรที่เขาเตรียมเอาไว้ก็ให้เขาถือต่อไป มันก็เผาผลาญตัวเองของเขาเองนะโดยที่เราไม่ต้องไป อยากให้เขาวิบัติไป ความคิดของคนเรา ที่มันเป็นอกุศลนั่นแหละ ที่เขาสั่งสมนั่นแหละ มันก็เผาผลาญตัวเขาเองโดยที่เรา ไม่ต้องลงมือไปประหักประหารอะไร เราทำหน้าที่ทำกุศลให้เกิดขึ้นใน กายในใจของเราให้เพิ่มพูนดีกว่า แล้วเราก็อยู่ใน เลเวลที่สูงกว่าก็คือรู้เท่าทัน นะ ถ้าเลเวลเดียวกันก็ ส่งมาเราก็รับเลยเราก็เดือดร้อนเอง ดังนั้นทะเลาะกับคนอื่นมีแต่แพ้กับแพ้ ทะเลาะกับตัวเอง มีแพ้มีชนะแล้วเราจะเลือกอะไรนะ ดังนั้นทะเลาะกับกิเลสตัวเอง ดีกว่า เราอย่าลืมที่อุปถัมภ์ตัวเราเองด้วยนะ อุปถัมภ์คนอื่นก็ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลข้าวของเงินทองอาหารข้าวปลาอาหาร ให้กับคนอื่นก็ดีอุปถัมภ์คนอื่น แต่เราอย่าลืมอุปถัมภ์ตัวเราเองด้วย ทำใจเราให้มีหลักมีเกณฑ์มีที่พึ่ง ไม่ทราบว่าเราเข้าใจคำว่าทำใจ ของเราให้มีที่พึ่งหรือเปล่า ที่พึ่งคือพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธรรมสวากขาตธรรม ธรรมที่ทรงตรัสไว้ดีแล้ว รวมลงมาก็ให้เรา ละความทำชั่วทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิต ชำระจิตของตนให้ขาวรอบ ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นมากี่พระองค์ก็ทรง ตรัสในหลักนี้ ไม่ทิ้งไปจากหลักนี้เลย ละความชั่วทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตของ ตัวเราให้ ดีงามขาวรอบ ถ้าเราไม่ทำตามหลักเกณฑ์นี้ คนเดือดร้อนก็ไม่ใช่ใคร คนเดือดร้อนก็ไม่ใช่พระไม่ใช่ พระพุทธองค์ท่านก็ไม่เดือดร้อนแต่ทรงเมตตาสอน คนเดือดร้อนก็คือตัวเรา เพราะกิเลสความทุกข์นะมันก็ยังนองเนื่องนองเนื่องในขันธสันดาน หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาจึงมุ่งเน้น ดับความทุกข์ ไม่ใช่มุ่งเน้น ไปสร้างความสุขแบบปลอมๆนะ ฉะนั้นครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่ชาจึงอุปมาว่า มีผ้าอยู่ผืนหนึ่งคนก็ อยากจะเอาไป ย้อมสีสวยๆ แต่เบื้องต้นคน ไม่ยอมซัก ความขี้ริ้วขี้เหร่ความสกปรก คราบใคร ออกก่อน นั้นจิตใจเราก็เหมือนกัน เราก็ต้องทำให้สมบูรณ์พร้อม ทั้งละความชั่วทั้งปวง อุปมาเหมือนกับซักผ้าขี้ริ้วซักผ้าที่มันเปื้อน ฝุ่นเปื้อนโคลนออกไป แล้วเราจะย้อมให้มันงดงามก็อุปมาเหมือนกับว่า เราทำความดี ก็เหมือนย้อมสีผ้าให้มันงดงาม ทำจิตของตนให้ขาวรอบก็อุปมาเหมือนกับว่า แม้เราใช้ผ้านี้เราก็ ปล่อยวาง เราก็ต้องวางเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดความหนัก เพื่อให้เกิดความเบาเพื่อไม่ให้เกิดความหนัก ก็ต้องวาง ความดีอะไร ก็ตาม หรืออัตภาพร่างกายของเราก็ตาม ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยที่จะวาง ถ้าเรายึดเราถือความทุกข์มันก็เกิดขึ้น ยึดในวัตถุสิ่งของความทุกข์มันก็เกิดขึ้น ยึด นะยึดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็หนัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยึด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยึด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ก็หนักไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยึดในวัตถุสิ่งของยึดในร่างกาย ยึดในความคิดความเห็นยึดในอารมณ์นะ ในเรื่องเรื่องเดียวกันนะเราไปคิดนึกปรุงแต่ง สองเท่ามันก็หนักเพิ่มขึ้นสองเท่า คนเขาด่าเขาว่า ถ้าเราคิดครั้งเดียว มันก็ทุกครั้งเดียว คิดซ้ำไปห้าครั้งก็ทุกห้าครั้งคิดทั้งคืนก็ทุกครั้งคืนครั้งคืน แต่เหตุมันมาจากคำพูดคำเดียว ดังนั้นสิ่งที่เพิ่มหรือลด ปริมาณความทุกข์ก็คือ การปรุงแต่งของจิต เราปรุงแต่งมากก็ทุกข์มาก เราปรุงแต่งน้อยก็ทุกข์น้อย เราหยุดปรุงแต่งก็หยุดทุกข์เราไม่ปรุงแต่งเราก็ไม่ทุกข์ นะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในหลักการเหตุผล เพื่อที่เราจะได้ มีชีวิตอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข สมดังที่พระพุทธองค์ ทรงเมตตานะสั่งสอนให้เวไนยสัตว์นะผู้สามารถประพฤติปฏิบัติพ้นทุกข์ได้ให้ปฏิบัติ เอาวันนี้คุณโยมมาทำบุญก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ให้เจริญพรนะ